มาอัปเดตความช่วยเหลือนะคะสำหรับน้องข้าวต้มค่ะ ลูกช้างที่ถูกโขลงทอดทิ้งนะคะ ซึ่งทางสวนนงนุชพัทยาก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนเลยล่ะค่ะ ในเรื่องของการส่งน้ำนมทองคำจากแม่ช้างไปช่วยชีวิตลูกช้างป่าพลัดหลงน้องข้าวต้มค่ะ โดยทั้งนี้เรียกได้ว่ามันเป็นเหตุการณ์เร่งด่วนเลยนะคะ ที่สวนนงนุชพัทยาค่ะ เมื่อนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยามีคำสั่งด่วนให้ทีมงานรีดน้ำนมจากแม่ช้างภายในปางช้างทันที หลังได้รับการประสานจากทีมสัตวแพทย์เพื่อช่วยเหลือน้องข้าวต้ม น้องข้าวต้มเป็นลูกช้างป่าที่พลัดหลงจากแม่แล้วก็ถูกส่งไปดูแลที่ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากถูกพบในสภาพที่อ่อนแอค่ะ ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี โดยนายกำพลเปิดเผยนะคะว่าทางสวนนงนุชพัทยาพร้อมทุ่มกำลังทุกด้านเพื่อช่วยเหลือเต็มที่ โดยถือว่าเป็นความโชคดีที่เพิ่งมีสมาชิกใหม่คลอดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาในช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบหกนาทีก็เลยทำให้สามารถรีดน้ำนมแม่ช้างได้อย่างทันท่วงที เพื่อส่งต่อไปยังน้องข้าวต้มได้ทันเวลาค่ะ โดยการรีดนมช้างในลักษณะนี้มันเปรียบเสมือนการแข่งกับเวลาในการรักษาชีวิตลูกช้างป่าให้รอดพ้นวิกฤตนะคะ โดยเฉพาะน้ำนมทองคำเหลวในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกหลังคลอด โดยน้ำนมที่เขาต้องรีบรีดจากแม่ช้างออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำนมทองคำเหลวค่ะ เต็มเปี่ยมไปด้วยสารอาหารและภูมิคุ้มกันอย่างมหาศาลเลย ก็คือเปรียบได้กับขุมทรัพย์อันล้ำค่า ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและโอกาสรอดชีวิตของลูกช้าง โดยถ้าหากพลาดช่วงเวลาสำคัญนี้ไปแล้วเนี่ยอัตราการรอดอาจลดลงอย่างน่ากังวลนะคะ จึงยิ่งตอกย้ำถึงคุณค่าที่เปรียบเสมือนทองคำในการต่อชีวิตลูกอ่อนค่ะ
ก็พอเราทราบข่าวเนี่ยเรามีช้างที่ มีลูกอยู่เนี่ยหลายหลายเชือกตอนนี้ เราก็รีบให้รีดน้ำนมเท่าที่เรารีดได้นะเพื่อที่จะส่งไปช่วย เพราะว่าช้างเนี่ยสำคัญที่จะต้องดื่มนมจากแม่แม่จริงๆถึงจะ มีความแข็งแรงที่จะอยู่ในชีวิตต่อไปได้ก็ทราบว่ามันแก้วเนี่ยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ช้างทานเข้าไปเนี่ยทำให้มีนมมากขึ้นแล้วก็กล้วยซึ่งเป็นอาหารประจำของเขาอยู่แล้ว ครับก็เลยเอามาเสริมให้เขากินให้มากขึ้นจะได้มีน้ำนมมากขึ้นนะครับ